สวัสดีครับมาพบกับเต้ช่อง PT.B13 เหมือนเดิมนะครับน้องวันนี้เต้มาอยู่กับ map Unit Underground นะครับก็คือจะเป็นเหมือนแนววางตัวนะก็จะไปได้5ตัวนะครับน้องมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เราสุ่ม คือมีเงินอยู่300ครับสุ่มตัวละคร ก็จะมีลดหย่อนกันมากแล้วมากน้อยแล้วแต่ครับ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันพาไปได้แค่5ตัวแหละน้องๆ ก็เดี๋ยวเต้อาจสมมุติเนี่ยเดี๋ยวมาสุ่มดูแล้วกันครับนี่เห็นไหมตอนแรกเต้มี2ตัวนะแล้วก็300เราก็ต้องสุ่มได้ตัวละ100นะครับเอาอีก3ตัวนะเพื่อนี่ต้องดูนะครับตรงกล่องเห็นไหมมันจะมีราคาเห็นไหมครับว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เห็นไหม อ๋อเรามีสามารถปิดได้ด้วยนะครับแล้วก็จะเพิ่มตังค์เพิ่มเอานะ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราสุ่มคือเอาจริงๆแล้วมันได้ตัวกากๆแล้วน้องก็เดี๋ยวไปดูว่า เดี๋ยวเนี่ยได้ให้ดูหน่อยละกันก็จะได้แต่ตัวนี้โอเคตัวขุนแร่เอาไว้แท้งแล้วกันครับ มันก็จะมีตัวนูบมีอะไรประมาณนี้ก็คือแรกๆอ่ะน้องไม่ต้องไปสนใจอะไรมากหน่อยฟาร์มเอาเงินมาเอาแบบแพงๆไปเลยดีกว่าครับดูดีกว่านะก็เดี๋ยวเต้พาไปดูตอนที่ว่าเราไปฟาร์มนะครับว่ายังไงนะ เนี่ยครับน้องเราก็วิ่งมาเลยนี่เข้าผู้เล่น1คนพอเรายังกากอยู่ครับไม่ต้องเล่น2คน3คนหรอก ไปลุยกันเลยดีกว่า ก็จะเป็นคือเราจะต้องวางนะน้องเห็นไหมอันนี้เอาแบบง่ายไปก่อนครับแต่ยังกากๆอยู่นะแต่ไอ้5ตัวมาก็ดูเหมือนดูดีอ่ะและอีกอย่างมี auto กดได้ด้วยนะครับ auto อัตโนมัติเงี้ยแต่ถ้าเราแบบไม่อยู่จอเราก็สามารถเติม Robux ครับแล้วก็ ให้มันเหมือน auto เองเรื่อยๆเลยอะอะไรประมาณนี้ อันนี้เราก็วางครับ เริ่มต่อสู้วางตารางก่อนว่าให้ตัวเราวางอยู่จุดไหนอะไรยังไงพอเรากดเริ่มเขาก็จะ จัดการกันเองประมาณนี้ครับ monster โอเคอะไรนะกดพร้อมทันที ลุย นั่นเห็นไหม ก็จะมีบทย่อยถึงเท่าไหร่น้องๆดูสิเป็น10อะใช่ไหม2 4 6 8 10 12 14 14 14อันประมาณนี้ ก็เนี่ยแล้วก็กด auto ได้ครับแล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆประมาณนี้นะก็เกมก็คือน่ารักเลยครับแล้วก็ได้อยากแบบอยากรู้ว่าตัวคือมันไปพัฒนาได้อัปเกรดได้แต่เต้ว่าเราไปอัปเกรดตัวที่มันแพงกว่านี้ดีกว่าเพราะไงเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนเนาะก็ฟาร์มไปตัวละ 2-3 พัน 10,000อะไรมีถึงเกือบหลักแสนเลยนะครับประมาณนี้ ก็สนุกน้องๆเกมน่ารักเลยแหละก็เดี๋ยวเต้พาไปดูตอนที่เต้เก็บได้1,000นะคือมันใช้เวลาเอาเรื่องอยู่กันครับตอนแรกๆเพราะเราก็ไม่มี damage ไม่ได้มีอะไรนะครับประมาณนี้นะ นะครับน้องๆหลังจากฟาร์มได้1,000แล้วนะเราก็มาสุ่มตัวละครดูนะครับเอาแบบ rank 1,000นะโอ้ก็มีตัว หล่อๆหลายตัวเลยนะ เต้คงได้ตัว ม่วง อ้าวทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้ <laughs> ปะโท เลยมาหน่อยเดียวเองโอ้ถ้าได้ม่วงนี่แต่ว่าน่าจะไปไวนะครับน้อง ไม่ต้องถึงกระทองหรอกเอาแค่ม่วงก็พอเอาม่วงตัวไหนก็ได้อะไม่ต้องซีเรียส เอาไปก่อนโอ้ยอันนี้แต่งตัวหล่อมาเชียวนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน หลังจากได้ตัวนี้เพิ่มมานะครับเป็นไงกันต่อ คือเห็นไหมมันขึ้นให้อัพได้แล้วน้องแต่เต้ไม่อัพเต้รู้สึกเปลืองเงินเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนตัวละครเนาะก็คือต้องเอามันมากกว่านี้แล้วค่อยไปอัพละกันหลังๆอะ ตอนนี้ก็คือยังไม่ผ่านนะครับก็ยัง baby อยู่เหมือนเดิมนะ Unit Underground ครับน้องก็ลองมาเล่นกันดูครับเกมน่ารักนะก็จะมีตัวพวกตัว noob ตัวอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ นี่เห็นไหม ตั้งอย่างน้อยมันก็คงดูดีขึ้นแหละแต่มีตัวฟ้า3ตัวแล้วแต่หลักๆไม่แน่เต้อาจจะเก็บอีตัวเห็นว่าไอ้ผมยาวไว้เพราะมันเป็นตัวฮิวครับน้องก็อาจจะพัฒนาหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูว่าไอ้ตัวใหญ่ๆอ่ะมันจะมีตัวฮิวบ้างหรือเปล่าครับแต่ก็เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะถ้าตัวหลังๆมันไม่มีนะตอนนี้ฮิว8นะครับถ้าอัปเกรดอีก1เลเวลก็จะเป็นฮิว9 เพิ่มมา1นะก็คงต้องอัพไปเรื่อยๆประมาณนี้แหละครับน้องๆก็โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็มาเจอ Unit Underground ก็มาเหมือนเดิมครับถ้าน้องๆคนไหนเคยเล่นแล้วอะไรเล่นแล้วก็อาจจะแนะนำเต้ก็ได้นะว่าตัวไหนแม่งเจ๋งนะตัวไหนคือเอาจริงๆแล้วเต้อยากได้ตัวฮิวที่มันฮิวแรงกว่านี้ครับไม่ใช่ตัวเนี้ย หรือว่ามันถ้ามันไม่มีก็คงต้องพัฒนาตัวนี้แหละประมาณนี้โอเคคลิปนี้ก็ฝากด้วยละกันน้องๆครับแล้วเดี๋ยวยังไงช่วงเย็นเดี๋ยวเต้จะมา stream ดู ว่า คือบางทีมันไม่มีเวลาเนาะแล้วบางทีเต้ late ประมาณ 6:30 ทุ่มหนึ่งคือเต้ก็ไม่อยากจะ stream แล้วอ่ะเพราะมันจะดึกเกินไปครับน้องแต่ยังไงเดี๋ยววันนี้ วันหยุดเนาะเต้ก็มารีบมา stream แล้วกันก็จะช่วง6 โมงแหละครับน้องประมาณนี้นะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนละครับสวัสดีครับ